ห้างแว่นท็อปเจริญ นำโดยนายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรชัยศักดิ์ กรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย สานต่อโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ลงพื้นที่ตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นใหม่ฟรี ให้แก่ผู้สูงวัยที่ยากไร้ และประสบปัญหามองเห็นไม่ชัดเจน โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาพร้อมเครื่องมือคุณภาพได้มาตรฐานจากห้างแว่นท็อปเจริญ เพื่อให้ผู้สูงวัยได้ใช้แว่นสายตาที่เหมาะสมกับค่าสายตา ช่วยให้การดำรงชีวิตประจำวันมีความปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น ภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวอรอาภา โล่ห์วีระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี ณ ศาลาการเปรียญวัดบางอำพัน อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ทั้งนี้ทางโครงการยังคงมุ่งมั่นสานต่อไปในอนาคต เพื่อสนองพระราชประสงค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ทั้งยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพตาที่ดี มองเห็นชัดเจน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและบุตรหลานได้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/topcharoenopticalofficial เว็บไซต์ www.topcharoen.co.th